จะเกิดอะไรขึ้นคะคุณผู้ชมเมื่อทางชาวเน็ตนะคะถามบอสบอยแบบนี้ค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะเราก็เห็นทางบอสบอยศิริชัยเนี่ยเตรียมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นจะเตรียมเกี่ยวกับการเปิดฤดูกาลในฤดูกาลถัดไปนะคะแล้วก็ไหนจะไปดูงานที่คาเฟ่ที่กำลังจะเปิดนี้ด้วยเนาะคุณผู้ชมเนาะช่วงนี้ก็ถือว่ายุ่งๆเลยทีเดียวนะคะไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะแล้วชาวเน็ต เขาก็เลยสงสัยนะคะก็เลยถามทางบอสบอยศิริชัยไปค่ะบอกว่าเอ้ยบอสบอยศิริชัยเนี่ยคิดถึงลูกไหมอะไรยังไงเนาะคุณผู้ชมเนาะซึ่งทางบอสบอยศิริชัยก็ตอบมาแบบนี้ค่ะ
คิดถึงลูกไหมคะคิดถึงครับ คิดถึงกับเบิงคลิปนอนเบิงคลิปครับผม คิดฮอดก็ได้แต่นอนเบิงคลิปแหละครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลอยู่ไกลกัน
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทางบอสบอยศิริชัยได้ตอบนะคะบอกว่าคิดถึงนะคะไม่มีใครไม่คิดถึงลูกกันนะคะคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องคิดถึงลูกอยู่แล้วนะคะแต่ด้วยความที่ตัวเองก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำนะคะก็เลยไม่ได้มีเวลาไปหาเด็กๆเนาะคุณผู้ชมเนาะ คิดถึงมากนะคะแต่ด้วยความที่อยู่ไกลกันทั้งเรื่องงานที่ต้องเคลียร์จัดเตรียมให้มันเสร็จสิ้นเนาะคุณผู้ชมเนาะไหนจะเรื่องธุรกิจอีกอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปหาลูกๆนะคะช่วงนี้ก็อาจจะห่างกับลูกๆหน่อยนั่นเองนะคะแฟนคลับเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยทางบอสเนี่ยห่างกับลูกขนาดนี้คิดถึงลูกหรือเปล่าก็เลยแบบถามนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งชาวเน็ตแฟนคลับก็ได้คำตอบแล้วเนาะ บอกว่าคิดถึงนะคะคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าทางบอสบอยต้องคิดถึงลูกอยู่แล้วนะคะงานนี้นะคะแฟนคลับเนี่ยชาวเน็ตเนี่ยคอมเมนต์กันเยอะมากๆเนาะบางคนนี่บอกว่าเป็นยังกันสูเป็นคนสาธารณะมีแต่คนฮักแถลงออกมาสิไปต่อหรือพอซ้ำนี่เว้ากำกวมหนาเบื่อบ่สมคักว่าซั่นพี่น้องค่ะ อันนี้คือคนก็คิดว่าทางบอสบอยกับซ้อแอนเนี่ยเพิ่นทะเลาะกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ อาจจะคืนดีกันบ่อิหยังประมาณนี้เนาะซึ่งทางเจ้าโตนะคะเพิ่นก็บ่ได้ออกมาเว้าหยังค่ะพี่น้องคะซึ่งจินคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะคะจินคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรอาจจะแค่ห่างกันเพราะหน้าที่การงานแล้วอาจจะมีเรื่องผิดใจกันนิดหน่อยตามประสาคู่รักซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของครอบครัวอยู่แล้วจริงไหมคะคุณผู้ชมอาจจะมีบ้างแต่จินคิดว่าไม่ถึงกับที่ต้อง เลิกกันหรือแยกย้ายกันนะคะเพราะเขาเนี่ยก็มีโซ่คล้องใจอยู่นะคะคุณผู้ชมคะที่สำคัญนะคะก็โตๆกันแล้วเนาะมีเรื่องบาดหมางใจกันผิดใจกันถือว่ามันเป็นเรื่องปกติค่ะคุณผู้ชมเราก็ต้องดูรอติดตามกันต่อไปนะคะแต่จินคิดว่ายังไงนะคะบอสกับซอก็คงอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะแต่อาจจะยังไม่ถึงเวลาเนาะช่วงนี้ต่างคนก็ต่างทำงานนะคะคุณผู้ชมคะแฟนคลับเขาก็สงสัยกันเยอะค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าคิดกันเนาะว่าเอ้ย มันจะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างงี้คือเขาก็รักแล้วก็เป็นห่วงอะค่ะด้วยความที่ติดตาม AB มานานเขาก็อยากให้แบบทุกอย่างกลับมาแบบเป็นเหมือนเดิมเนาะคุณผู้ชมเนาะเขาก็เลยอาจจะคิดหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะถามบอสบ่อยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางบอสบอยเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรมากมายแค่อาจจะต้องใช้เวลาบ้างนะคะคุณผู้ชมขาเรื่องของชีวิตคู่นะคะถือว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะคุณผู้ชม ลองรอติดตามกันต่อไปนะคะงานนี้นะคะแฟนคลับเขาก็ให้กำลังใจกันค่ะคุณผู้ชมยังไงก็มีหวังกันต่อนะคะซึ่งทางคุณแม่ของทางซอแอนหรือว่ายายแตนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะคะ
ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ เข้าใจทุกคนที่เป็นห่วงลูกเขาไม่ให้เขา เลิกกันนะคะเขามันไม่ได้เลิกง่ายๆหรอกค่ะ เพราะว่ามันมีโซ่คล้องคอแล้วสองเส้นเนี่ย อันนี้คือโซ่ใหญ่เลย
นี่แหละนะคะคุณผู้ชมขาคือสิ่งที่ทางคุณแม่เนี่ยเขาได้พูดออกมาบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแต่ว่าไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะว่ายังไงเขาเลิกกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามีโซ่คล้องใจถึง2เส้นเลยทีเดียวก็คือทางน้องเพชรน้องพลอยนั่นเองค่ะแต่ว่าก็ต้องให้เวลากันหน่อยนะคะเมื่อคนเราอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้เวลาในการที่จะมาคืนดีกันหรืออาจจะต้องใช้เวลาในการเชื่อมใจกันใหม่ก็ได้เนาะคุณผู้ชมเนาะซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีเรื่องอะไรกันมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายหรือสามารถพูดแทนได้เลยค่ะคุณผู้ชมอย่างเช่นเรื่องของครอบครัวเราก็ไม่มีใครสามารถมาแทรกแซงแล้วก็พูดแทนหรือเข้าใจเราได้นะคะคุณผู้ชมไม่มีใครเข้าใจเราทั้งที่เราแบบมีเรื่องส่วนตัวกันเองแค่2คนอย่างเงี้ยค่ะคือคุณแม่เขาก็ไม่ได้ยุ่งอยู่แล้วนะคะคือมันเป็นเรื่องของคน2คนให้เขาตัดสินใจกันเองอะไรแบบนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้ไม่ทราบแล้วก็ไม่สามารถไปเกี่ยวข้องได้เลยนะคะงานนี้แฟนคลับถือว่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากเนาะคุณผู้ชมเนาะที่สำคัญนะคะ ทางเพจเพจหนึ่งเนี่ยออกมาพูดถึงด้วยเนาะว่า คนที่ชอบเม้นว่าบอยกับแอนเนี่ยทะเลาะกันเหรอทำไมถึงถอดแหวนทำไมไม่อยู่ด้วยกันคบกันเพราะผลประโยชน์คนนั้นเกาะคนนี้สตินะคะทุกคนค่ะแอนอรดีให้เกียรติสามีตลอดในการตัดสินใจเรื่องภายในครอบครัวทุกๆเรื่องรวมถึงเรื่องเงินเรื่องวงเพราะบอยคือหัวหน้าครอบครัวดูแลให้ทุกคนอยู่ดีกินดีมีความสุขทุกคนอย่าลืมเขานะว่าเขาเนี่ยเป็นสามีภรรยากันบอยก็ให้เกียรติแอนในการตัดสินใจเช่นกันเรื่องทะเลาะกันมันก็ต้องมีอยู่แล้วธรรมดาของแต่ละครอบครัวและที่สำคัญเขามีลูกสาวฝาแฝดที่น่ารักเป็นโซ่ของใจ แอนอรดีมีบอยศิริชัยชีวิตก็ดีขึ้นมากๆบอยมีแอนชีวิตก็ดีขึ้นมากๆเช่นกันเพราะเขาส่งเสริมกันมาตลอดตั้งแต่อยู่ด้วยกันอย่าคอมเมนต์ ทำร้ายจิตใจคนอื่นถ้าไม่ได้อยู่ในชีวิตจริงของเขาทั้งสองคนอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็อย่างว่าเลยค่ะยังไงนะคะก็อย่าเพิ่งพูดไปนะคะว่า บอสบอยเป็นอย่างนี้ซอแอนเป็นอย่างนั้นนะคะอย่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขามีเรื่องอะไรกันเราไม่สามารถรู้ได้เพราะมันเป็นเรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องของครอบครัวให้เขาเลือกเองตัดสินใจเองค่ะทำได้แค่ให้กำลังใจเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ บางคนเนี่ยเขาก็เข้าใจเนาะโดยที่บอกว่าเอาจริงๆเนี่ย FC ควรหยุดคอมเมนต์ในทางลบให้คนสองคนมีเวลาเคลียร์ใจกันบ้างคอยดูอยู่ห่างๆเชื่อว่าทุกคนรักน้องทั้งสองเหมือนกันแต่อย่าเกินความเป็นส่วนตัวของน้องเลยรักห่างๆอย่างห่วงๆนะคะทุกคนนี่นะคะก็คือมีแฟนคลับเนี่ยเขามาคอมเมนต์เนาะบอกว่าเนี่ยควรทำแบบนี้ดีกว่านะคะจินก็คิดว่าแบบนี้โอเคเลยจินเห็นด้วยนะคะในความที่เรารักศิลปินอ่ะมันรักอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ให้เขาเนี่ยเคลียร์ใจกันเอาเองนะคะเราอย่าไปก้าวก่ายอะไรมากเกินไปเลยอย่าไปแทรกแซงนะคะเพราะชีวิตของเขาก็คือของเขานะคะเราเป็นแฟนคลับเราทำได้แค่ support ให้กำลังใจเนาะคุณผู้ชมเนาะส่วนเรื่องส่วนตัวให้เขาจัดการกันเองดีกว่าค่ะทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมันต้องใช้เวลาในการปรับตัวการเข้าใจและก็การเคลียร์ใจเนาะคุณผู้ชมเนาะซึ่งครั้งนี้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะใช้เวลานานแค่ไหนนะคะยังไงเราทำได้แค่ให้กำลังใจรอติดตามกันต่อไปนะคะเพราะยังไงแล้วนะคะจินเชื่อว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะยังไงจินเชื่อว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมรอติดตามให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะแล้วก็รอชมนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลหน้าบอกเลยว่าปังแน่นอนค่ะเพราะว่าบอสบอยเนี่ยจัดเต็มทุกรูปแบบจริงๆไม่ว่าฉากแสงสีเสียงแดนเซอร์นี่เต็มระบบทุกงานตั้งแต่เริ่มจนจบเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เปิดโชว์แรกเนาะจนโชว์สุดท้ายแดนเซอร์นี่โอ้โหจัดเต็มแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะรอชมรอติดตามกันได้เลยค่ะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ